มิสแกรนด์ 2024 เลียพื้นสนามบิน เคยลั่นวาจาไว้ว่าหากได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 จะเลียพื้นสนามบินภูเก็ต 3 รอบคนจริงอย่างหลิน มาลิน ชราอนันต์ก็ได้สร้างความฮือฮาไลฟ์สดในกลุ่มปิดสวมมงกุฎ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ก้มลงเลียพื้นสนามบินภูเก็ต 3 ครั้ง สีหน้าของหลินแม้จะดูจั๊กจี้อยู่บ้าง สีหน้าของหลินแม้จะดูจั๊กจี้อยู่บ้าง แต่ก็สามารถรักษาสัญญาที่ให้เอาไว้ได้ แฟนๆ หลายคนพากันปรบมือให้เธอ ตามที่เคยลั่นสัจวาจาไว้ งานนี้มีแฟนๆ และคนที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างมารุมดูและถ่ายคลิปลงโซเชียลกันแน่น มีหลายคนสงสัยว่าทำไปเพราะแก้บนหรือเปล่า ย้อนคำสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ เจ้าของมงกุฎคนล่าสุดเผยว่า อย่าเรียกว่าแก้บน เป็นการท้าทายส่วนตัว เราคนจริงทำจริง ก็มีหลายคนเป็นห่วงสุขอนามัย คอมเมนต์แนะนำให้หลินบ้วนปาก หรือทำความสะอาดช่องปากด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหลายๆ รอบ แต่ถ้าหากย้อนดูต้นคลิปก็จะเห็นว่า เจ้าตัวได้ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดบริเวณพื้นที่จะเลียไปก่อนแล้วหนึ่งรอบ หลังจากเลียเสร็จสีหน้าของหลินก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นัก ท่ามกลางเสียงปรบมือจากบรรดาแฟนคลับ แต่ล่าสุดดูเหมือนจะเกิดเป็นกระแสดราม่าซะแล้ว เมื่อภาพและคลิปเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่เหมาะสมควรจะหาอะไรที่สร้างสรรค์กว่านี้ทำ เพราะตัวเองก็มีตำแหน่งการันตีระดับประเทศทำไมต้องมาเลียพื้น ซึ่งมันก็สกปรกด้วย มาลิน ชราอนันต์ หลิน ปัจจุบันอายุ 27 ปีเซนติเมตรสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการสื่อสารมวลชน ภาคภาษาอังกฤษ ปัจจุบันทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ โดยมีความสามารถพิเศษทางการร้องเพลง การเต้น และเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ นอกจากนี้หลินมาลินยังเป็นสาวลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ และมีดีกรีเป็นถึง CEO ของแบรนด์ Skin Boss Thailand ด้วย